ใครเป็นผู้ชนะ อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้แล้วก็ รอติดตามเย็นนี้นะฮะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะประกาศผลนะครับอ่ะมายืนเรียงเลยยืนเรียงเลย ยืนเรียงเลยนะครับ โอเคขอ กรรมการกำลังรวบรวมข้อมูลนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมหน่อยครับขยับมาหน่อยขยับหน่อย โอเคพร้อมนะครับ กล้องนี้นะครับกล้องกลางนะครับถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม ชู2นิ้ว2นิ้ว1 2นะฮะ ท่าประจำทีมมีไหมท่าประจำทีม1 2ท่าประจำทีมไป โอเค เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยนะฮะ อ่ะขอเชิญกรรมการคอมเมนต์ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะสำหรับบางคนนะครับ วันนี้ก็ แต่ละคนวันนี้ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าวันนี้เราได้เห็นมากกว่าแค่ performance นะบางคนก็มีเต้น มีบู๊ มีซีนดราม่าเรียกได้ว่าครบรสเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ทุกๆคนในวันนี้costume ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะเหมือนต้นฉบับที่เราส่งมานะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วในวันนี้สิ่งที่มันรู้สึกว่า ยังผิดพลาดอยู่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้เวทีเนาะเพราะว่าเราอาจจะไม่ชินกับเวทีที่มันใหญ่ขนาดนี้เราก็เลยแบบอาจจะใช้พื้นที่ยังไม่คุ้มพอหรือว่าบางคนอาจจะมีการแสดงที่ชอบหันหลังให้กับกรรมการนะครับ เหมือนเราเล่นให้กับจอข้างหลังดูมากกว่านะครับ เป็นหลายทีมเลยในวันนี้ แต่ว่าก็ยังมีทีมที่สามารถทำได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการคอสเพลย์สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือ costume แล้วก็ character ของเรา เพราะฉะนั้นอ่ะในเรื่องอื่นๆที่เป็นสิ่งประกอบเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็อยากให้เราอ่ะโฟกัสอยู่ในส่วนที่เป็น costume ของเรามากที่สุดนะครับผมรวมถึง character ด้วยนะฮะก็ เพราะว่าบางคนผมเห็นแล้วแบบ prop แบบจัดเต็มมากนะครับ แต่อาจจะเสียดายนิดนึงที่ตัว character ตัว costume เรามันยังไม่แบบสุดพอคือเราลงสีแบบ prop ได้สวยมาก แต่ว่าชุดเรากับ โอเคครับก็โดยรวมๆก็คือวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ใครที่พลาดน้อยสุดหรือว่าดูแล้ว smooth สุดก็ได้คะแนนไปครับผมครับ
ค่ะก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็มาถามเราที่เป็นกรรมการได้นะคะยินดีให้คอมเมนต์ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ